เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่เกมของ Company of Heroes 2 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ1ต่อ4กับ AI ระดับโหดสุดต่อนะครับ หลังจากห่างหายจากการทำแบบนี้ไปนานมากแล้วเนี่ย เราลามือจากเกมนี้ไปนานมาก วันนี้เราจะกลับมาขัดขัดเกาๆหน่อยนะครับ ให้เราเนี่ยกลับมาเล่นเก่งกับ AI เหมือนเดิมนะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยแพ้ AI บ่อยมาก แพ้จนแบบน่าอับอาย <laughs> วันนี้เราจะมาล้างตานะครับผม โดยการที่เราเนี่ยไปสู้ในด่านอาถรรพ์ครับ ด่านนี้เนี่ยเราเอาไป live stream บ่อยมาก แต่ก็ไม่เคยชนะในด่านนี้เลยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน <laughs> วันนี้ผมจะมาลอง1ต่อ4กับ AI โซเวียตครับในด่านนี้เลยอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสู้รบกันเลยดีกว่านะครับ ผมเป็นเยอรมนีแวร์มาร์คครับข้าศึกเป็นโซเวียตนะฮะ เอาละคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้ไปครับ สงครามจะระเบิดขึ้นแล้ว ทหารของข้าเตรียมตัวสู่สงครามได้เลย MG ครับ 4 กระบอกเนี่ยเราจะเอาขึ้นแนวหน้าให้หมดเลย ตรงฝั่งนี้ 2 ข้างล่างอีก 2 นะครับผม โอเค ศึกนี้น่าจะไหวอยู่นะ เราคุมคนเดียวครับ เราคุมคนเดียวต้องไหวดิวะ จะถอดใจไม่ได้ครับศึกนี้ ความเยอะของ AI เนี่ยมันเยอะแน่นอนครับไม่ต้องห่วง มันเยอะแน่ๆ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะรับมือยังไงนะครับ งานนี้ อาจจะมีความมั่วบ้าง แต่ก็ไม่มั่วมากแล้วกันนะครับ โอเค ไป MG เอาให้ครบครับแบบนี้ แล้วก็เอาเป็น Pioneer เยอะๆ ตามด้วย Mortar Team ครับ Mortar Team เนี่ยขอสัก 4 กองแล้วกัน 4 กองเนี่ยจะเอาไว้ตรงจุดนี้ครับ ตรงกลางเลยนะ โอเค นี่คือแนวรบเราฉบับคร่าวๆนะครับ เราตั้ง MG เนี่ยประจำตำแหน่งแล้ว Pioneer เข้าที่ไล่ยึดตามจุดต่างๆ แล้วกันนะครับ เพื่อยึดแล้วก็สร้างหลุมน้ำมันนะครับ อัดไปเลย Pioneer เนี่ยสำคัญมากคุณผู้ชมครับ อันนี้ต้นเกมสำคัญ กลางเกมสำคัญ ท้ายเกมก็สำคัญอยู่นะครับ เราขาดพวกเขาไม่ได้จริงๆ สร้างน้ำมันก็ได้ ซ่อมก็ได้ มีประโยชน์โคตรๆพวกนี้ Mortar Team ครับ เสร็จแล้วไป ประจำที่ไว้ ต่อไป Grenadier ต้องออกแล้ววะ Grenadier ครับ เอาไปไล่เก็บตกจุดที่เหลือ Grenadier ออกไปยึดจุดนี้ครับ เป็นกระสุนเลย MG เคลื่อนที่ข้างบนช้ามากเลยวะเนี่ย เป็นปัญหาแน่ๆแบบนี้ อันนี้เข้าจุดไหนครับ เข้าไว้ โอเคคุณผู้ชม คือความหายนะเนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน 10 นาทีใช่ไหม ช่วงนี้คือช่วงฟาร์มของเรานะครับ ฟาร์มได้แค่ 10 นาทีเท่านั้น หลังจากนี้ไปเราต้องตั้งรับกันกระจายครับ โอกาสบุกของเราเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากแล้วแหละ เสร็จแล้วกลับแนวรบเดิมครับ อันนี้เสร็จแล้วไปสร้างบังเกอร์รอไว้เลย บังเกอร์ต้องมีครับ ไม่มีไม่ได้ phase ต่อไปมา phase ต่อไปครับ ใช้น้ำมัน 160 เลย เราจะสร้าง AT gun กันครับ อันนี้เสร็จแล้ว MG อัดไปก่อน1กระบอก แล้วก็ทางจุดนี้ด้วย MG 1 กระบอกแล้วกันนะครับ ข้าศึกมาแล้วว่ะ ข้าศึกมาแล้ว มาแล้วเหรอ มาไวไปเปล่า ข้างบนก็ด้วยครับ มาเหมือนกัน แต่ MG ฝ่ายเรายิงกลาดเข้าไป งานนี้อย่าออกมานะเว้ย <laughs> เป็นลังเลยดีกว่ายิงกับแลมโบ้ MG 2กระบอกตรงจุดนี้ มันก็จะมายากๆหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ command post กับพยาบาลนะครับ MG มา โอเคที่บ้านเราครับ เฟดเสร็จแล้ว อัพต่อเลยสร้างต่อเลย ใน Mechanized Infantry ข้าศึกจะมาหาเราแบบต่อเนื่อง แต่ก็โดนเราสกัดแบบต่อเนื่องไปครับ มาอัดต่อไป ข้างบนยังสร้างอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้ยึดจุดนี้ต้องยึดก่อน ข้างล่างนี่อะไรวะเนี่ย ถอยไปเว้ยพวก battalion วิ่งวิ่ง วิ่งป่าล่าไปฟ้องแม่แกไป นั่นแหละ For the motherland <laughs> วิ่งป่าลาบกลับบ้านไปครับ อันนี้ AT gun จัดไปครับ6กระบอก ต้อง6กระบอกงานนี้ไม่งั้นไม่ไหวหรอกเอาล่ะพวกบังเกอร์สร้างซ้อนแล้วสร้างซ้อนอีกแล้วกันนะครับ มันต้องซ้อนในซ้อนอ่ะอันเนี้ย ยิ่งเยอะยิ่งหนายิ่งดีครับ ยิ่งซับซ้อนยิ่งดีเลย โอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ คงจะไม่ขวางทางยานเกาะนะ เสร็จแล้วเยี่ยม engineer กลับไปก่อนน้ำมัน สร้างน้ำมันครับไปครอบไว้ น้ำมันครอบไว้ก่อนแบบนี้ วนมาแล้วเว้ย engineer ด้านหน้าบังเกอร์สร้างหน่อยไป โอ้โห mortar ยิงอัดมาช่วยแล้วไม่ต้องห่วง <laughs> โอเค เอาละ AT gun ครับ3กระบอกข้างบนประจำที่อีก3กระบอกด้านล่างประจำที่ รอเลยรอเลย มันล่วงมาแล้วว่ะพวกล่วงมาแล้ว โอ้โหมาไวมาก มันหลุดมานะครับ แต่เราก็พอสู้ได้พอสกัดได้ ยานยนต์ธรรมดาครับ สร้างเสร็จแล้วอันนี้ขึ้นแนวหน้าครับ ขึ้นแนวหน้าไปก่อนเลย ไอ้นี่ระเบิดเลยครับ ฝ่ามาอีกแล้วพวกนี้ Panzerfaust อัดไปก่อน MG ต้องขยับจุด ไปข้างบนนิดหน่อยระเบิดเลยครับ โอเคข้างบนเนี่ยเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยครับข้างล่าง AT gun เข้าประจำที่ไว้เลย นี่คือแนวหลังเราครับมันจะซับซ้อนหน่อยๆนะ ข้าศึกโดนดักแต่ไกลเลยวะ ได้กระสุนเจาะเกาะบรรจุไว้เลยเผื่อมาอีกนะครับ AT gun อันนี้มาข้างล่างนะ เจาะเกาะเจาะเกาะ คือไอ้เจาะเกาะเนี่ยมันจะยิงดุๆหน่อยนะครับ ยิงทีมีตัวแตกอะ หลังแตกแน่นอนข้างล่างข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยฝ่ามาแล้ว กระสุนเจาะเกาะบรรจุไว้ AT gun ยังมาไม่ถึงเลยครับ มันรั่วเข้ามาวะ ที่บ้านเราครับ phase ต่อไปอัพเลยแล้วก็ Panzer Grenadier ฮะออกมาเลย งานนี้ต้องออกแล้วแหละ Mortar Team ยิงช้าไปนิดเดียวครับ ยิงไม่ทันเอาจริง บนนี้ สร้างของต่อ สร้างต่อไปเราจะอัปเกรดไปเรื่อยๆฮะ อัปเกรดเป็น command pod เนี่ยก็ว่ากันไป1กระบอก2กระบอก3กระบอกแล้วกันแบบนี้ แนวนี้มาแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย ใครก็ได้ฆ่ามันที <laughs> ไอ้พวกนี้มันบ้าบอ อีกดอกเดียวแตก จริง สักทีเถอะ ป่าเถื่อนจริงๆไอ้พวกนี้ เอาละครับแล้วเราก็เอาอยู่นะข้างบนนี่มาไม่เลิกเลยอะ มาไม่เลิกเลย ที่บ้านเราครับเฟสต่อไป นิดเดียวนิดเดียวยานเกาะจะออกแล้วยานเกาะยานเกาะ ยานเกาะเฟส2เข้าแล้วเย่ <laughs> เอาแล้วเว้ย เราจะรอดนะครับ จะรอดในอีกไม่ช้านี้ MG ข้างบนนะครับเราอัดไว้เยอะๆดีกว่าวะ เราไม่รู้หรอกครับว่า เราจะเจออะไรบ้างไง สร้างอัดไว้เยอะๆดีกว่านะฮะ บังเกอร์เนี่ย มาเลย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  มาเลยครับออสวิงก่อนดิเนี่ยข้าศึกเอาเครื่องบินมาลาดตระเวนเนี่ยนะครับ อัดไปก่อนเลยออสวิง3คัน3คันของเรา ตอนนี้ของเราคือที่ขาดเนี่ยขาดเป็นทหารราบนะครับ ขาดเยอะมากๆข้างล่างข้างล่างข้างล่างเหมือนจะไม่ขาดแล้วนะครับข้างล่าง พอก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีทางเดินฮะจริงๆทางเดินจะไม่มีออสวิงมาแล้ว ตรงกลาง1คันมาเลยครับไปเฝ้ารอไว้อันนี้อีก1คันครับมานี่ อีก1คันไปข้างบนนะ เฮ้ยโอ้ยทีม4มาแล้วเนี่ย ทีม4มาแล้วคุณผู้ชมฮะ มันมาแล้วทีม4 <laughs> มาไวจริงๆเลยพวกมัน Panzer 4ของเราครับเดี๋ยว phase ต่อไปอัพ phase ก่อน Panzer 4 1คันได้1คัน อันนี้ เราตั้งดักรอไว้แล้วโผล่ไหมโผล่ไหม เลี้ยวบนว่ะ โอ้ยเจอหน้าพอดีเลย เครื่องบินร่วงเลยครับ เครื่องบินตกไปแล้ว เอาละทางฝั่งนี้เหมือนจะโบโบเนี่ยของเรา แตกไหมยิงได้ไหมเนี่ย ทีม4หันหลังด้วยหันตูดด้วย เหมือนจะไม่ได้นะครับยิงไม่ทันจริงๆนี่เป็นไรจังหวะไม่ค่อยดีครับ Panzer Grenadier อัดไปเลย เดี๋ยวเตรียมตัวสร้าง Panther ครับ เราจะเอา Panther มาใช้กันละ ฝ่ามาแล้ว AT gun AT gun เยี่ยม อีกหน่อยนึง เฮ้ยโอ้โหมันเอาอะไรจดหมายถอยหลอกๆครับ ระเบิดปลอมใส่เรา เราจะเอาอะไรดีล่ะเนี่ยเราจะเอา Tiger แล้วกันนะครับจัดไป Tiger ต้องการยานเกราะเพิ่มด้านล่างกับบรรดา Ostwind Panzer Grenadier แนวหน้าขึ้นไปก่อนเลยไปที่บ้านเราครับ Panther ออกมาแล้วจัด Panther เลย Ostwind 1คัน Panther 1คันครับ ขาศึกเว้ยเฮ้ย ข้างล่างจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ยโดนจดหมายถอยหลอกๆเนี่ยนะครับ อาจจะเสียศูนย์เสียสมดุลเล็กน้อยนะครับ แต่ก็พออยู่ได้แหละเอาจริง ต้องอยู่ให้ได้นะอยู่ไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ให้ได้เลยงานนี้ คำว่าไม่ได้คืออะไรครับใช่ไหม ต้องอยู่ให้ได้ AT gun T70 เอ็งซ่าเหรอวะฮะ T70 เอาหาย <laughs> ไม่มันไม่เอาครับบอกกูไม่อยู่แล้วเงินนี้ถอยดีกว่า Panther 1คันอัดมาก่อนเลย โอเคตอนนี้ถือว่าอยู่ตัวมากนะครับเราสามารถตั้งรับได้อะไรได้โหเมื่อกี้ก็โกลาหลมากๆครับ เกือบจะเอาไม่อยู่เหมือนกัน แต่ก็พอรับมือได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย เอ็งเห้าเหรอ ยิงดุมาก ยิงดุมาก Panzer เห็นหรือเปล่า ยิงได้ใช่ไหมเนี่ย มาแนวนี้แล้ว โอ้โหข้าศึก บังเกอร์แตกด้านล่างมีซ้อนอยู่ไม่เป็นไร สร้างอัดไว้สร้างอัดไว้ ไม่ได้หรอไม่ทันว่ะ เอาละ ที่บ้าน Panther อัดมาเลย รับได้รับไปก่อนครับ ตั้งรับได้รับไปก่อน มันเริ่มมาข้างล่างหนักขึ้นแล้วว่ะ ข้างบนเริ่มเงียบครับตอนนี้นะ บนเงียบมาก Panther 2คันที่บ้านครับงานนี้ ปืนกลอัดไปซ่อมหน่อยซ่อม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  Engineer แนวหน้าด่วนๆเลย Panther 2คันข้างบนนะเราจะบุกอัดเจาะจากด้านบนครับเครื่องบินฝ่ายข้าศึกมันมาสังเกตการเราครับออสวิงยิงได้หรือเปล่าเอ่ย ออสวิงเล็งแล้วออสวิงยิงแล้วฮะ แตกไหมนะ เรียบร้อยออสวิงยิงตกไปครับสวยบ้านพังเลย โมฮาทีมโดนเหรอเนี่ยถอยก่อน มันเอ็นยูยิงขึ้นมา ถอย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  ข้างล่างได้นะ เอาละครับ แนวรบเราอยู่ตัวแล้วต่อไปครับเดี๋ยวหาจังหวะบุกก่อนละกัน เราจะเอาพวกยานเกราะ Panzer เนี่ยไปลุยกัน มันจะเข้ามา SU มาว่ะ พยาบาลซ่อมด่วน SU อะไรแล้วSU แตกแล้ว ข้างหลังก็มีด้วย เอาละ Panther อีกคันหนึ่งพอเลยครับเราจะไปแล้ว ด้านหน้าแหก แก๊งหมอเราโอ้แก๊ง Pioneer เราต้องถอยครับเพราะว่าเจอจดหมายล่าถอยไง Panzer ถอยก่อนถอยก่อน เราเสีย AT กันตรงจุดนี้ไปเวละ ข้างล่างโดนหนักมาก ครับขายครับข่าวว่าจะไม่ค่อยไหว เรือระเบิดแตกไปหนึ่งแล้ว เอาละ Panther ไปเสริมหน่อยไป ด้านบนเราครับ ด้านบนเราต้องไปแล้วว่ะ สองคัน ช่วยเพื่อนหน่อยข้างล่าง ข้างล่างมาหนักมากคุณผู้ชมฮะ มาหนักมากออสวิงถอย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  โอ้มันเริ่มฝ่าฟัน ฝ่าฟันในจุดเดียวเลยเนี่ย จะเดือดเกินไปแล้วแบบนี้ เอาละ Panther มาแล้วพวก ลงมาช่วยเพื่อนหน่อยเร็วๆเข้า ที่บ้านนี่ครับที่บ้านมาเสริมแล้ว go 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 อัดมัน นั่นแหละ หันเกาะหน้าสู้ แค่นี้มันก็ไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้คือพวกที่ถอยมานะครับจากข้างหน้าไงโหมันชนเลยว่ะ มันชนเลย มาเสริมแล้วโว้ย <laughs> เรียบร้อยซะเจอล้อมกรอบตีครับฝ่ายเขา Tiger Tank มาแล้วฮะสตูก้าบิน support หน่อยเร็วๆเข้า โอเค เอาพื้นที่กูคืนมา เอาจุดนี้คืนมา เอ็งเจ้าแบบนี้ไปไม่ได้นะ อึบเลย ออสวิง โอ้โหเครื่องบินเราเครื่องบินเขาตกหมดเลยฮะ เอาละ ลมลันไปครับบริเวณจุดนี้ เราเสียตะคอสตรงจุดไหนไปวะเนี่ย คาดูชายิงถล่มข้างบนครับนั่นไงโอ้โหโอ้โห แย่แล้ว โอเคพื้นที่เคลียร์ได้คืนครับ ได้คืนแล้วเว้ยเอาได้ยันเกาะถอยมาก่อน เอายันเกาะถอยกลับบ้านครับแพนเทอร์ออกมา ว้าวว้าว เขาเนี่ยซ่อมเพื่อนก่อน แล้วก็ต้องยึดด้วยนะ ทั้งซ่อมทั้งยึดไปครับ Grenadier ที่บ้านต้องจัด Grenadier เพิ่มกับ Panzer Grenadier นะครับสองกองนี้ต้องออกแล้ว หันหน้าสู้ไว้ กระจายไปซ่อมเลยครับเนี่ย ทุกคนต้องการการซ่อมแบบหนักๆเลยตอนนี้ ข้างบนอะไรเนี่ยเอาไปไหนอะ เวรแล้ว หลุดเฉย ข้างบนเหมือนจะไม่ค่อยไหวนะครับ Panther ออกมา คืองานนี้ต้องพึ่ง Panther ครับไม่พึ่งไม่ได้จริงๆ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไว้ใช้ทะลวงฟันข้าศึกนะครับ Tiger ไปสืบดิ สืบหน่อยคันที่พร้อมแล้วคันนี้พร้อม ออกได้พร้อมออกได้ไปเลยครับ Panzer Grenadier ตามขึ้นไปฮะ โอ้โหคันที่ไม่พร้อมก็มีคันที่พร้อมก็ต้องไปไม่พร้อมก็ต้องไปแล้ววะ พร้อมไม่พร้อมต้องไปแล้วงานเนี้ยไป แก๊ง engineer รวมตัวก่อน รอ support เพื่อนนะ ทางฝั่งนี้ยานเกาะเราทะลวง ออกไปเลย Tiger หัวหอกครับงานนี้ หัวหอกเรา ด้านบนรอก่อนนะมาช่วยแล้ว มาแล้วโว้ยสตูก้า support หน่อย Blitzkrieg Blitzkrieg เข้าไป เยอะมากข้างบน ยานเกาะทะลวงมาแล้ว <laughs> ของที่เอาไว้ ที่เหลือครับบริเวณจุดนี้ไป ตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน เอาแล้วนะ โอ้ข้างบนเกือบจะไม่ไหวนะครับเนี่ยเหลือแค่นี้ <laughs> เกือบไม่ไหวแล้วดีนะความช่วยเหลือมาทันนะครับ ที่บ้าน Panther ออกมา Panzer Grenadier ครับไปด้วยไปด้วยไปด้วย เอาละพวก ขึ้นไปแนวหน้าเลย
Panzer Grenadiers standing by.
บริเวณจุดนี้พวกเราลุย ตามแนวเกาะขึ้นไป
New Grenadier squad is ready.
สู้ได้สู้ได้สู้ต่อไป
We have a fresh Grenadier squad.
ตาม
Assigned fresh Panzer Grenadiers.
เรามาเยอะกว่าครับเราได้เปรียบ จุดนี้ครับที่บ้าน เสริมหน่อย <laughs> โอเค เตรียมตัวเข้าหน้าบ้านข้าศึกครับ พวกเรา engineer ซ่อมเพื่อนเลย ข้างล่าง เยอะมาก Panther มาเปิดงานแล้ว อักสเต็ก เราทหารราบลุย ต้องกด Big Kit Tactic ครับเพื่อลุยต่อไปข้างหน้า เอาละเข้าลมรันครับ Panzer Grenadier เขียนนี่เนี่ย shock troop shock troop ทำซ่า ทำลายจุดข้าศึกครับ ข้างล่างโดน ข้างล่างโดนเฉยเลย เรากระจายพื้นที่ก่อนแล้วกันนะครับบริเวณจุดนี้ กระจายไปก่อนเรียกได้ว่าคนเริ่มเต็มเลยครับตอนนี้ มันก็ต้องสร้างมาชนกับข้าศึกนะครับ สร้างมาชนกันกับมัน มีจุดหมายแล้วถอยมาว่ะทำให้เราบางกองเนี่ยถอยกลับไปเยอะเลยครับโอ้โห นี่แหละเกลียดมากๆกับไอ้ล่าถอยแบบเนี้ยเกลียดมากๆเลย กับการต้องล่าถอยโดยไม่เต็มใจเนี่ยนะครับ เป็นการบังคับให้เราล่าถอยเฉยเลย ทางฝั่งนี้ เราล้อมไปเลย เอาเหยื่อเหยื่อเหยื่อ โอ้โห มาแบบมึนๆก็ตายแบบมึนๆอีกครับอย่างนี้ ข้างล่างฮะ ล้อมไว้
The enemy is attacking one of our
จะให้มันออกจากบ้านได้ครับ Tiger เราเจอ TMC อยู่ข้างหน้า ลุย อ้าวไปไหนจ้า KV8 ฮะจะไปเผาใครเหรอเนี่ยสตูก้าลุย แตกแตกแตก ยิง สักทีเถอะ Tiger อยู่หน้าของเรา Panzer Grenadier พวกข้างหน้าไป โอ้เราครองพื้นที่ได้เยอะมากครับตรงจุดนี้ ครองพื้นที่ดีจัดเลยแหละ เอาละอย่ารอช้าครับ ขยับเข้าข้างใน ขยับเข้าไปครับ Panzer Grenadier ตามเฮ้ยเจอข้างหน้าหนึ่งคัน SU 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 ก่อนเลย นี่ไงล่ะ ล้อมเลยเว้ยล้อมตีแล้วเว้ย งานนี้มึงเสร็จแน่ทัพแดง
Inspired to move faster.
เอาก่อนแตก อีกคันหนึ่งพวก เอาละครับที่บ้าน เนี่ย engineer หนีมาเยอะมากเลยว่ะ ตรงนี้ก็มีนะ มีคนมา Tiger เยี่ยมระเบิดแตกตายไป เราทหารราบเรารอสักครู่นะ โอ้โหผมนี่มือพัน <laughs> เป็นปลาหมึกเลย <laughs> มือพันเป็นปลาหมึกเลยครับบังคับอะไรแทบไม่ทันอ่ะตอนเนี้ย ชุลมุนวุ่นวายมากๆเลย
Destroyed an anti-tank gun.
ทำลายบ้านทำลายบ้านทำลายบ้าน
Panzer IV.
มาอีกแล้วไอ้ ทีมสี่มาอีกแล้วพวก ออกมาตายเลยออกมาตายเลย ที่บ้านเรามีปัญหาวะเนี่ย ไอ้พวกนี้ มันจะไม่ให้เราไปข้างหน้าเว้ยขวางทาง ไม่มีการตัดการ supply เรานะครับ บังอาจตัด supply เรา เอ้ยมีเหยื่อมา Tiger นี่ไง Tiger เห็นอะไรไหมน่ะ
Ready to advance rapidly.
Tiger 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 เอ้ย ยิงยิง ไม่ <laughs> ยิงวะ <laughs> นั่นแหละหนักๆเข้าไปเลย ที่บ้านเราครับจุดนี้ MG มันหมดแล้ว ลุย ออสวิงเรามีเครื่องบินจากล่วงเอาล่วงไปหนึ่งลำครับอีกลำเอาล่วง <laughs> เรียกได้ว่าล่วงกันกราวนะฮะเครื่องบินของเขา นี่แหละ เรียกว่าทุ่มสุดตัวครับโซเวียตตอนนี้ ต้องการพวก engineer ขึ้นแนวหน้าอีกครับตอนนี้ ไป
Suffering losses.
เอาละทำลายฐานครับ โอเคเท่านี้ผมคิดว่าเราน่าจะ ชนะได้เลยครับก็เหลือแค่การทำลายฐานแหละ คงไม่ใช่เรื่องยากอะไรมาก
A squad of pioneers has arrived.
เอาตูมแตกตายไป เราเสีย Panzer เล็กน้อยแต่ก็สร้าง Panther เสริมได้ครับ
Panther ready.
Panzer เลยดิ
Marching double time.
เอาละเว้ยอันนี้กองนี้อ้าวปืนพังเหรอเนี่ยโดนอะไรวะทำไมปืนพังวะ แตกไปหนึ่งที่ครับข้าศึกต่อไปข้างบน
Arrived from the fatherland.
ข้างบนเอาให้พังหน่อย ไขกี้มัน Panzer Grenadier ฆ่าทหารราบทิ้งซะ ทหารราบนี่คือตัวสร้างปัญหาเลยครับ
Have been reduced by one.
ผมสะใจกับการล้อมตีข้าศึกมากๆกับงานเนี้ย สะใจสุดคือการล้อมข้าศึกนี่แหละ ล้อมมันไว้ ที่บ้านสามคันมาเสริมแล้วมาเลย <laughs> Panzergrenadier พวกข้างหน้าวิ่งไปหน่อย เจอแล้วทำอะไรวะน่ะ เอ็งจะมาแอบยิงพวกยานกล่องข้าตรงจุดนี้ไม่ได้นะไอ้พวกทู่ข้าศึกพยายามสร้างบ้านใหม่เนี่ย ออสบิง
Can march double time at your command.
สกัดไว้ ที่เหลือบ้านให้แตกครับ เอาบ้านให้แตกไปก่อน
Grenadiers standing by.
การก่อเราสร้างเพิ่มต่อเนื่องเลย สร้างต่อเนื่องเลยฮะ
New Grenadier squad is ready.
เอาพวกเราขยับขึ้นไป ออสบิงเนี่ยมาคุมเชิงครับบริเวณจุดนี้ จะได้ไม่ต้องให้ทหารราบมันสร้างได้นะครับ ยังก่อนตอนนี้ฝ่ายมันออกไม่ได้ครับบอกเลย มันพังหมดแล้ว ถล่มมัน บ้านคนนั่นน่ะแล้วก็สุดท้ายครับเป็นการปิดฉาก แต่ยังไม่สุดนะครับข้าศึกข้างหลังอีกที่หนึ่งพวก นี่ฝั่งนี้มันสร้างเสร็จฮะ มันสร้างเสร็จใช่ไหม เอาสร้างบ้านเสร็จเฉยเลยครับโอเค แต่จริงๆเนี่ยโดยตามหลักแล้วก็เราเป็นฝ่ายชนะนะครับ โดยตามหลักนะ ยิงบ้านมันยิงบ้านมัน ยานเกาะเราทั้งเครื่องแตกทั้งอะไรแตกนี่สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เลยครับ <laughs> เรื่องเป็นการฝ่าสงครามแบบโชคโชนมากๆตอนนี้
A Panther has arrived from the fatherland.
โอเคสุดท้ายแล้วพวก For the Motherland GG Comment me please จบไหม จบครับเรียบร้อยโอเคคุณผู้ชมครับจบเกมแล้วนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับสงครามในวันนี้ยอมรับเลยว่าตอนที่แนวล่างแตกเนี่ยผมเองก็เกือบจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับอันนั้นก็ช็อกอยู่เหมือนกันแต่เราก็สามารถฟันฝ่าออกมาได้นะครับผมโอเคครับถ้าชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Company Hero นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับผม <laughs> เหนื่อยมากแก้แค้นสำเร็จเลยครับเย้